คือผมไม่อยากมาลุ้นให้มันเลี้ยวมาไกลขนาดนี้ทุกคนโอ้ 40M อุ้ยไหว ไหวดันกลับไป โอ้ 60M และก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับทุกคนพี่ก็มีเกมเกมหนึ่งมานำเสนอนะครับนั่นก็คือเกม Life Makeover นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งจะเป็นเกมจำลองสถานการณ์นะครับผมและเป็นเกมแต่งตัวสุดน่ารักกันเลยทีเดียว ซึ่งทุกคนเนี่ยจะสามารถสร้างตัวละครเฉพาะของตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวแต่งหน้า การสร้างสรรค์ชุดสุดหล่อเท่และสุดพิเศษ และยังสามารถสร้างบ้านในฝันได้ด้วยนะครับทุกคน แล้วเรายังสามารถสนุกไปกับเพื่อนในเกมได้ด้วย สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้วนะครับที่ Google Play Store หรือว่า App Store ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันก่อนเลย ซึ่งในเกมนี้นะครับเราก็สามารถที่จะปรับแต่งรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบหน้านะครับผมที่เราสามารถแต่งได้ทุกส่วนเลยนะครับทุกคนคือเราอยากให้ส่วนไหนเนี่ยเป็นยังไงนะฮะนี่เลยเราสามารถตกแต่งได้มากมายเลยทีเดียวนะครับทุกคนเรียกได้ว่าตามใจนึกกันเลยทีเดียวนะและเกมนี้นะครับเราสามารถปรับแต่งได้ไม่ว่าจะเป็นรูปหน้านะครับผมใบหน้า หรือว่ารูปร่างของตัวละครนะครับผมเราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้นะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นสีผมนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถปลดล็อกแฟชั่นได้มากกว่า 1,000 สไตล์เลยนะครับทุกคนและนอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถสุ่มรูปร่างหน้าตาได้อีกด้วยนะ แต่ว่าระดับพี่เนี่ยนะมันต้องแต่งเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะพี่จะแต่งเป็นนิโคโรบินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่สามารถแต่งเหมือนสักแค่ไหนนะฮะแล้วก่อนที่เราจะไปแต่งตัวนะครับทุกคนเราก็ต้องมาทำการสุ่มกาชากันก่อนนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขามีชุดเยอะนะครับผมซึ่งสามารถปลดล็อกแฟชั่นได้กว่า1,000สไตล์เลยนะครับทุกคนเราก็เลยจำเป็นที่ต้องสุ่มกาชาเพื่อหาชุดไปแต่งตัวเป็นโรบินกันก่อนนะครับทุกคนนี่ฮะเราก็มาทำการสุ่มกันเลยละกัน และหลังจากที่เราสุ่มกาชาเสร็จนะครับทุกคนเราก็จะมาทำการแต่งตัวให้เหมือนนิโคโรบินกันนะครับนี่เลยครับทุกคนเพียงเท่านี้เราก็เหมือนกับนิโคโรบินในภาควาโนะคุนิแล้วนะฮะโคตรน่ารักเลยทุกคน และนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังสามารถสร้างบ้านในฝันได้ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเขามีระบบตกแต่งบ้านนะครับแล้วก็ระบบโซเชียลด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถสร้างได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านไม้แบบปราสาทหรือว่าบ้านแบบไหนที่เราต้องการนะครับเราสามารถตกแต่งได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกร้านค้าอะไรประมาณนี้นะฮะเราสามารถทำได้หมดเลยครับทุกคนดูนี่ดิโอ้โหเรียกได้ว่าเขาทำมาแบบสมจริงมากๆนะครับทุกคนและนอกจากความสนุกจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยก็ยังมีระบบเนื้อเรื่องที่น่าสนใจด้วยนะครับที่ให้เราสืบค้นหาความจริงได้ด้วยนะและสุดท้ายนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนอยากเล่นเกม Life Makeover นะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้วนะฮะที่ Google Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะทุกคนรีบไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description นี้นะครับผมแล้วพบกันใน Life Makeover เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง bew pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับผมเราก็มากันในทีม 7 ดาว V2 นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราก็ได้ทำทีม 7 ดาวไปแล้วเมื่อประมาณ 4 เดือนหรือ 5 หรือ 6 เดือนที่แล้วเนี่ยแหละทุกคนผมได้ทำทีมไปนะครับก็ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าไปได้กี่ wave นะครับเดี๋ยวผมขอไปเปิดแป๊บนึงโอเคทุกคนและในคลิปแรกของ 7 ดาวนะครับที่ผมทำไปนะทุกคนก็ไปได้ทั้งหมด 89 wave นั่นเองนะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราต้องไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับเพราะว่า 4 เดือนผ่านมาเนี่ยก็มีตัว 7 ดาวเยอะแยะมากมายเข้ามาใหม่นะครับซึ่งในวันนี้ตัวละครตัวแรกที่ผมเลือกมานะครับทุกคนนั่นก็คือเมลิโอดัสนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งว่าทำไมผมถึงเลือกเป็นทีมนี้มานะครับเดี๋ยวต้องมีคนสงสัยแน่ว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่เอาตัวนั้นไม่เอาตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือคาตาคุรินั่นเองนะครับอันนี้คือไม่ต้องอธิบายว่าทำไมถึงเอามานะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คือคูลเลอร์นั่นเองนะครับทุกคนตัวนี้ก็คนอาจจะสงสัยเดี๋ยวว่ากันนะครับผมแล้วตัวต่อไปนั่นก็คือม็อบ7ดาวนั่นเองนะฮะทุกคนตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับผม <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปตัวสุดท้ายเลยนั่นก็คือโบลี่นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งทำไมผมถึงต้องเอาทีมนี้นะครับนั่นก็คือว่าโดยปกติเนี่ยตัว7ดาวนะครับมันจะราคาแบบแพงมากนะครับแต่ละคนคือแพงมากซึ่งสปีดวากอนเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดในการหาเงินนะครับทุกคนคือถ้าเกิดว่าเรายัดแค่ตัวแพงๆเข้ามานะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ทีมได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกทีมนี้นะครับที่มีเมลิโอดัสที่คอยลดเลือดมอนได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็มี slow จากคาตาคุริซึ่งอันเนี้ยมันสำคัญมากๆนะครับผมแล้วก็มีการกด damage เคลียร์มอนจากม็อบนะครับผมอันนี้ก็โคตรสำคัญเช่นเดียวกันก็คือม็อบเนี่ยมันตีแรงด้วยตัวมันเองด้วยนะครับแล้วก็โบลี่ที่วงโคตรใหญ่นะครับผมแล้วก็สามารถตีมอนได้แบบครอบคลุมนะฮะนี่ก็คือเหตุผลที่ผมเอาทีมนี้มาแล้วถามว่าทำไมพี่ไม่เอาตัวอื่นแล้วพี่เอาไอ้คูลเลอร์มาทำไมนะครับผมคูลเลอร์เนี่ยมันต้องเอามาเพราะว่าราคามันถูกแล้วก็ damage มันที่มันทำได้มันคุ้มราคานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งถ้าผมเอาตัวอื่นมาเนี่ยผมรับประกันว่ายังไงผมก็วางได้ไม่ตันอยู่แล้วซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าทีมเนี้ยผมจะสามารถวางตันได้หรือเปล่านะครับเพราะเรามีแค่สปีดวากอนไงทุกคนคือถ้าเราจะเอาน้องหมึกมาแทนไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าคูลเลอร์เนี่ยคือพวกนี้มันก็เงินจากน้องหมึกมันก็เหลือเอาเข้าใจปะผมก็เลยเลือกเป็นคูลเลอร์ละกันนะครับที่ไม่ค่อยจะมีผลกระทบต่อการเงินของเราสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ทุกคนโอเคเมื่อรู้แบบนี้แล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาว่าทีมนี้จะไปได้กี่ wave นะครับดูลายนามแล้วเนี่ยผมว่ามีลุ้น100ว่ะเอาจริงผมว่ามีลุ้น100 wave ครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะฮะถ้าทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนโอเค พอพร้อมแล้วไปเจอกันในด่านครับทุกคนไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเราก็วางตัวกันก่อนละกันสปีดวากอนก็มาเลยในส่วนของสปีดวากอนแล้วก็ตัวละครตัวแรกนะครับผมที่เราจะเอามาเนี่ยมี2อย่างไม่คูลเลอร์ก็ดัตนั่นเองซึ่งผมคิดว่าผมจะเอาเป็นคูลเลอร์เพราะว่าวงมันใหญ่อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อัพถูกด้วยนะฮะน่าจะคุ้มที่สุดแล้วในการวางเริ่มต้นนั่นเองนะฮะโอเคผมจะกดคูณ3ไปเลยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ต้องการตังแบบตึงๆนะฮะนี่มอนไปแล้วมอนไปแล้วเพื่อนมันวิ่งไปแล้วเพื่อนโอ้มันวิ่งไปแล้วเพื่อนตีโอเคครับทันพอดีโอ้โหเกือบไม่ทันนี่เงินมาแล้วก็อัพเงินแล้วก็ปล่อยให้คูลเลอร์จัดการไปสักพักครับทุกคนตอนนี้ผมว่าคูลเลอร์เอาอยู่ชิวๆเดี๋ยวตัว powerful มาแล้วก็ค่อยอัพให้1ขั้นนะครับแค่นั้นพอเลยนะซึ่งทีมนี้เอาจริงๆเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องดู skill ก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมวางคูลเลอร์ตรงนี้ก่อนครับเพื่อจัดการ powerful ครับนี่อัพขึ้นไปแล้วเรียบร้อยทีมนี้เนี่ยเราไม่ต้องดู skill เพราะว่าเราดูไปหมดแล้วนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะมีคนที่แบบยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็ย้อนดูได้ย้อนดูได้ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราจะมาแบบตึงๆไงทุกคนมาแบบตึงๆไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมเอาแบบแค่แผนการก็พอนะครับผมแล้วก็การรับมือความตึงจากมอนแค่นั้นก็พอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็วางตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งตัวละครตัวแรกที่เราจะวางกันแน่นอนครับผมว่าผมเอาเป็นคูลเลอร์ไปเลยนะครับเอาแบบตึงๆไปเลยนะตอนนี้เราไม่ต้องแบบว่าอ้อมค้อมนะครับผมไม่ต้องใจดีกับมอนเราจะจัดชุดใหญ่ให้มันเลยนะครับผมนี่คูลเลอร์ผมมาเอาโหเฉยผมคูลเลอร์ไม่พอโอเคเดี๋ยวขยับมานิดนึงนะครับผมแต่ว่าการวางคูลเลอร์เนี่ยก็ไม่น่าจะมีผลอะไรกับเรานะครับเพราะว่าราคามันก็แค่ 30,000 เองนะทุกคนนี่ฮะเราก็วางลงไปเลยผมจะวางตรงนี้เพราะว่าผมคิดว่าคูลเลอร์ตรงนี้เนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดนะครับทุกคนอ่ะวางไปก่อน2ตัวตัวนี้ขายครับตัวนี้ก็โอ้ขายไหมเนี่ยขายก่อนแล้วก็คาตาคุริครับทุกคนตัวนี้คือขาดไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมคาตาคุริตรงนี้ต้องมีก่อนเลยนะมารับมือมอนข้างหน้าแล้วก็ ตรงนี้อีกไหมตรงนี้สัก2ตัวไปเลยครับทุกคนเผื่อจะมีใครที่มันวิ่งไวมากๆนะครับผมผ่านมาทางนี้เราจะได้ช่วยกันตีให้ทันนะฮะนี่เพราะว่ามันตี6วิบางทีมันอาจจะผิดพลาดกันได้อะไรประมาณนี้นะครับผมสรุปคือผมวางคาตาคุริก่อนทุกคน <laughs> นี่ครับวางคาตาคุริไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเราจะต้องวางไว้ทุกจุดเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเผื่อมีตัวโคนมาแตะข้างหลังอะไรประมาณนี้ครับเราจะได้ใช้คาตาคุริเนี่ย slow มอนได้นะครับทุกจุดเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะเรียบร้อยโอเค8ตัวแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าแน่นอนแหละมันไม่มีใครรอดคาตาคุริไปได้หรอกทุกคนเพราะว่าวงมันขนาดนี้เลยนะวงมันแทบจะ 100% เลยนะฮะทุกคนโอเคเราก็จะมาวางตัวต่อนั่นก็คือคูลเลอร์นั่นเองนะฮะคูลเลอร์เราก็จะวางแบบนี้เลยนะครับผม8ตัวนี่ คูลเลอร์เริ่มทำการสแปมมอนออกมาแล้วไม่ใช่สิสแปมตัวมันเองออกมาแล้วนะครับผมพร้อมโจมตีหน่วยพิฆาตคูลเลอร์โอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้คูลเลอร์ของเราก็วางครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็สแปมมอนออกมาสแปมตัวของมันออกมาอีกแล้วออกมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้แล้วตัวละครที่ทำ damage หลักๆของเราเนี่ยก็คงจะต้องเป็นโบลี่นั่นเองซึ่งโบลี่ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมเราก็จะทำการอัพโบลี่ขึ้นไปเลยนะครับแผนการของผมนะครับผมขั้นถัดไปเนี่ยนั่นก็คือผมจะวางเมลีโอดัสสัก4ตัวนะครับเพื่อเอามาวนในการลดเลือดมอนครึ่งหนึ่งซะหน่อยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวสุดท้ายเราจะวางเป็นม็อบนั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาม็อบมาตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ใช้อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าโบลี่กับดัตเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับคือม็อบเนี่ยรอมากด skill แบบถ้าไม่ตายอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะวางดัตแค่ 2-3 ตัวก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอัพม็อบไม่ทัน เดี๋ยวรอดูก่อนละกันว่าเราจะเป็นแผนยังไงอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้เรามาอัปเดตประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ครับผมรอตังมาอัพโบลี่8ล้าน5นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา skip ไปตอนที่ตังเราพร้อมแล้วกันครับทุกคนไปกันโอเคล่ะทุกคนแล้วตอนนี้ที่ wave 53นะครับผมตังเรามันก็เกินไปไกลมากๆแล้วผมก็จะทำการอัพโบลี่ขึ้นไปเลยนั่นเองเอาเฮ้ย โอเคครับผมอัพโบลี่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้วงโบลี่ก็แน่นอนครับถึงหน้าบ้านเสิร์ฟคุณถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยครอบคลุมนะครับนี่คือจุดที่ดีที่สุดของโบลี่นั่นเองนะฮะและพอเรามีตังค์นิดหน่อยนะครับตอนนี้เราก็จะมาทำการวางเมลิโอดัสนะครับผมในวอลเลสผมไม่น่าให้ออฟนี้กับดัตแต่ว่าก็น่าจะดีนะมันก็ได้อยู่อะทุกคนนะโอเคล่ะโอ้แล้วเมลิโอดัสราคาถูกด้วยนะเนี่ยราคาประมาณ2ล้านอย่างนั้นหรือไหนขอเช็ควงก่อนเช็ควงนี่ครับผมเมลิโอดัสก็เฮ้ยวงดีนะตรงเนี้ยสามารถตีได้ทั้งวงเลยนะครับผมแล้วก็ AOE ใหญ่ด้วยแต่ว่า damage แค่ 2M เองนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ damage หลักไม่ใช่ 2M เพราะว่ามันมี skill ที่สามารถกดได้แบบสแปมเลยนะครับทุกคนตอนนี้เหมือนเดิมครับรอตังครับผมรอตังสักหน่อยหนึ่งละกันนะครับผมนี่เรียบร้อยเมลิโอดัสแล้วก็ตัน2ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสุดยอดไปเลยจริงๆผมว่าถ้าเราวางดัตสัก4ตัวก็อาจจะไหวนะแต่ว่าผมว่าจะวางสัก3ตัวละกันนะครับผมแล้วก็เราจะมาวางม็อบกันนั่นเองนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราวางม็อบไม่ทันนะตามนั้นเลยตามนั้นเลยหรือว่าผมจะทำการกด auto เมลิโอดัสเลยวะทุกคนถ้าเกิดว่ามี8ตัวเนี่ยผมว่าเรา auto ได้นะเว้ยคือเรากดปุ๊บแล้วก็ auto เว้นระยะสักพักหนึ่งก็ปุ๊บ auto มันได้เดี๋ยวค่อยทำรอก่อนแต่ตอนนี้รอตังก่อนน้องรอตังก่อนนี่ครับเราก็เอาเมลิโอดัสตัวที่3ออกมานั่นเองนะมาแล้วเรียบร้อยพี่ดัตของเราเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับผมเมลิโอดัสเราก็ตัน3ตัวแล้วเดี๋ยวผมขอทดสอบดิมันรีไวสักแค่ไหนกันวะปึ๊บโอ้โหไวมากเลยนะเอาจริงแล้วอ่ะถ้าวาง4ตัวนี่คือพอดีเลย4ตัวปุ๊บ auto 4ตัว auto ผมว่าได้นะครับผมถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ โอ้เนี่ยรีเสร็จแล้วเห็นปะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยจริงๆนะครับทุกคนเอาเป็นว่าผมวางเมโลดัส4ตัวนะครับผมแล้วก็เราจะทำการ spam skill เลยละกันนะครับผมให้มันวนๆวนๆวนๆไปเรื่อยๆในส่วนของเมลิโอดัสโอ้แต่ราคาตรงนี้มันโคตรแพงติดอยู่ตรงเนี้ย2ขีดเนี่ยแพงจัดโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าเพิ่งมีมอนเข้ามาในวงของโบลี่นะครับทุกคนเพราะว่ามันเพิ่งได้ทำ damage เองนะครับเนี่ยอยู่มาตั้งนานเพิ่งได้เห็นโบลี่ทำ damage ซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหดูครับผมทีม7ดาวของเรามันมาในทีมงานวัดอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหพลุดอกไม้ไฟมาแบบเต็มที่นี่ดูดิคูลเลอร์ก็จะเป็นแบบสายแบบว่าหลอดไฟ เนี่ยผมแล้วก็อันนี้จุดโอ้โหจุดพลุอันนี้จุดพลุโอ้เริ่ม lag แล้วครับทุกคนผมขอปิดเอฟเฟกเลยละกันเพราะว่าเอฟเฟกก็ไม่ได้จำเป็นอะไรกับเรานะครับผมถือว่าให้เห็นความโหดเอ้ยไม่ใช่สิถือว่าให้เห็นความนัวสักนิดนึงละกันนะครับผมนี่เมลิโอดัสมาแล้ว4ตัวซึ่งพอเมลิโอดัสมา4ตัวนะครับผมผมจะกดแบบนี้เลยนะฮะนี่เลยแล้วก็กด auto ไปเลยนะครับผมนี่ปุ๊บแล้วก็กดตัวที่2ไปเลยพอตัวที่2ได้นิดนึงเราก็กด auto ไปเลยนะครับผมแล้วก็เอ้ยมากดตัวที่3ไปเลยนะครับนี่เรามาแบบนี้เลยปึ๊บกดตัวที่4ไปเลยนี่ครับตอนนี้4ตัวนะครับผมจะทำการวนลดเลือดมอนอยู่แบบนี้เลยนะครับวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมอนแต่ละครั้งที่มันออกมาเลือดมันก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการวางเป็นม็อบละกันนะครับผมนี่ในส่วนของม็อบแล้วก็วางไว้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีสำหรับม็อบนั่นเองโอ้โหแล้วขั้นต่อไป 1M แต่ว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแบบโคตรเยอะนะครับผมเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่โคตรคุ้มเลยนะครับแล้วก็มี skill กดด้วยนี่แหละคือข้อดีของม็อบนะทุกคนตอนนี้81นะครับผมก็ยังรู้สึกว่าชิลๆนะครับผมรู้สึกถึงความโคตรชิลและตอนนี้โอ้โหต้องเก็บตังค์อีก 2M เลยเหรอวะเนี่ยกว่าจะอัพม็อบได้แต่ข้อดีก็คือถึงแม้ว่ามันยังอัพไม่ตันนะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะอยู่ขั้นนี้ก็ตามนะครับม็อบก็ยังคง damage 10M ครับทุกคนคือตีครั้งหนึ่งนี่แบบโอ้โห บอกเลยว่าเจ็บจัดนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นเมลิโอดัสนะเมลิโอดัสที่ทำการลดเลือดมอนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์เช่นเดียวกันแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นี่ครับมันวิ่งได้ไม่ไกลหรอกเชื่อสินี่เพราะว่าเรามีคาตาคุริด้วยยังไงล่ะโอ้โหยังไงก็เกินครับคืออัปเดตมาแน่นอนครับตัวใหม่ๆมันต้องโหดกว่าตัวเก่าแน่นอนใช่ป่ะทุกคนแล้วตอนนี้ก็ตามนั้นเลยนะครับตามที่เราเห็นนะ ตัวใหม่ๆเนี่ยออกมาคือโอ้โห85ยังชิวอ่ะไอตัวนั้นคือ89แตกแล้วอ่ะ ดูดิดูดิ ยังดันมอนกลับได้เฉยอ่ะนี่ครับ คือข้อดีของมันคือมันมีเมลิโอดัสไงทุกคนคือมันกดแล้วปุ๊บเนี่ยมอนมันก็เลื่อนลดครึ่งนึงนะครับพอเลื่อนลดครึ่งนึงปุ๊บก็เป็นหน้าที่ของม็อบแล้วก็โบลี่นะครับผมที่จัดการมันอะไรประมาณนี้นะแล้วดัตก็ตีช่วยอีกประมาณ 2M โหชิวโอ้แต่ว่า wave 89ครับผม wave 89ผมยังสามารถอัพม็อบได้อีกนั่นเองเริ่มตึงอีกแล้ว โหแล้วว่าเรามีโบลี่ไงทุกคนโบลี่ก็ 22M อ่ะโคตรชิลนะครับผมเนี่ยมอนประมาณ 20 24 อะไรประมาณนี้โอ้โหชิลปล่อยมันวิ่งไปครับตอนนี้ถึงที่เก่าของทีมเดิมโอ้โหเกินแล้วตอนนี้เกินเรียบร้อยครับแล้วก็ม็อบมาเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ผมก็สามารถกด skill ได้แล้วนะม็อบกด skill ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอแต่ว่าเราคงยังไม่กดหรอกทุกคนโอ้โหนี่ครับ91ผ่านไปไวเหมือนโกหกครับทีมนี้อะไรวะครับเนี่ยแล้วเราก็เอาแค่คูณ1ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเริ่มมาข้างหลังแล้วมันจะตึงเกินไปนะครับผมนี่ดูแบบปกติธรรมดาก่อนเดี๋ยวน้องจะบอกเข้าบ้านไวยังว่าพี่เราค่อยๆดูครับผมเช็คเลือดมอนเดี๋ยวขอดูดัตหน่อยซิว่า มันลดเลือดมอนจริงๆอัพเป่านะครับผมดูที่ตรงไหนดีวะนี่ตัวนี้กำลังจะลดเลือดมอนตัวไหนนี่ตัวนี้ดูตัวนี้เอากดไปแล้วเหรอเฮ้ยมันสแปมได้ไหมเนี่ยสรุป เดี๋ยวดูตัวนี้แล้วกันถ้า skill มันหายไปเนี่ย เลือดมอนตัวนี้จะลดไปครึ่งนึงหรือเปล่านะครับผมจะเหลือ 200M หรือเปล่ามาดูกัน ใช่ไหม ใช่ไหม กดปุ๊บโอเคครับผมหายครับ เลือดลดไปเลยนี่ครับเห็นว่าหายหมดเลย โอ้นี่คือข้อดีของเมลิโอดัสเลยนะครับทุกคนโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะได้ตังค์มากว่ะ <laughs> อยากจะได้ตังค์มาอัพม็อบมากเลยครับทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกว่าดัต4ตัวเนี่ยก็ถือว่าวนได้นะวนได้ดีเลยนะครับผมนี่เห็นปะโผล่ออกมาเลือดก็เหลือครึ่งหนึ่งน่าสงสารพวกเจ้าจังเลยพวกไททันแต่ตอนนี้เราก็ต้องให้ทีมเราเนี่ยจัดการให้ได้โดยเฉพาะม็อบนะครับผมที่ damage 17M โอ้ยผมว่าผมไม่น่าจะอัพม็อบขั้นสุดท้ายได้วะทุกคนเพราะว่าราคามันน่าจะแพงเกินไปนะเนี่ยนะแต่เราต้องยื้อไว้ครับทุกคนตอนนี้94แล้วผมทายไว้ถึง100 wave เลยนะเนี่ยโอ้ยแต่ว่าเนี่ยครับดันมอนกลับมาได้โคตรไกลเลยครับทุกคนตอนนี้โอ้แต่ว่าเลือดแม่ง100กว่า M ก็ตึงเกินบางทีนี่ครับโอ้เราต้องมากดไหมเนี่ยต้องมากดไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมมันสแปมช้าจังวะตอนที่เราต้องการมันจะอารมณ์แบบนี้ทุกคนคือมันจะเหมือนมันช้าแต่จริงๆมันก็อาจจะไม่ช้าแหละเนาะ95ครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมคิดว่านี่ตรงนี้ก็ยังเคลียร์มอนได้นะครับผมเดี๋ยวโบลี่ตีครั้งต่อไปเนี่ยเราก็เคลียร์ได้แล้วนะ โคตรชิลโคตรชิล ข้างหน้าเป็นไงบ้างข้างหน้าตอนนี้เลือด 700M โอ้โหเดี๋ยวรอเมลิโอดัสกดนี่ครับผมหายไปครึ่งหนึ่งโอ้โหโคตรโกงอ่ะเมลิโอดัสคือโกงมากครับคือ meta เอาง่ายๆยังไงก็ต้อง meta อยู่แล้วนะครับถ้าเมลิโอดัสไม่ meta เขาไม่รู้ว่าใครจะเป็น meta แล้วนะจังหวะนี้โอ้โหดูอันนี้ก็ไหวชิวนะครับผมเดี๋ยวโบลี่จัดการเอง 40M อ่ะเรียบร้อยมาข้างหลังกันบ้างข้างหลังเป็นไง100กว่า M โอ้โหเริ่มตึงกันอีกแล้วตอนเนี้ยผมต้องการตังค์ครับน่าจะที่ wave 99นะครับทุกคนเราจะสามารถอัพม็อบได้อีกขั้นหนึ่งนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า เราจะไปถึงหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ดูแนวโน้มตอนนี้นะครับผมก็น่าจะถึงนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนั่นเอง โอ้ 100M วะ90 กว่า M โอ้โคตรตึงครับคูลเลอร์แล้วตอนนี้ความหวังอยู่ที่คูลเลอร์แล้วคูลเลอร์ต้องรีบมาแล้วโอ้97แล้วครับทุกคนคือผมอยากจะอัพขั้นนี้ก่อนนะแล้วค่อยกด skill อะทุกคนเพราะผมไม่ชัวร์ว่าขั้นนี้เนี่ย skill มันจะแรงแค่ไหนหรือว่ามันจะเคลียร์ได้หรืออะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยทุกคนนะครับผมโอ้แต่ว่าผมว่าไม่น่าทันว่ะเพราะยังไงก็น่าจะต้องกดก่อนว่ะทุกคนได้กดก่อนแน่เลยว่ะกดเลยไหมอ่ะคือผมไม่อยากมาลุ้นให้มันเลี้ยวมาไกลขนาดนี้ทุกคนโอ้ 40M อุ้ยไหว ไหวดันกลับไป โอ้ 60M 40 ออกมาได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้ได้ไหม โอ้8 60M ผมว่าไม่ไหววะผมกดเลย นี่ครับเคลียร์โอเค อย่างน้อยๆเราก็เคลียร์ได้ครับทุกคนแล้วตรงนี้ครับ ตัวโคนที่แตกออกมาครับก็โดนคาตาคุริเนี่ย slow อย่างรวดเร็วแล้วก็เมลิโอดัสรับช่วงต่อเลยนะครับทุกคนโอ้โห wave 98 นะครับทุกคนตอนนี้ฟังไม่ผิดครับ98ครับทีม7ดาวครับทุกคน7ดาว V2 เหมาะสมมากๆที่เป็นทีมที่ดาวเยอะที่สุดใน All Star Tower Defense ตอนนี้นะครับทุกคน มีโอ้โหมาพอดีเลยนี่ครับผมเรียบร้อย อัพตันเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของม็อบนะครับก็จะตีครั้งละ 26M แต่ว่า 26M เนี่ยมัน <laughs> โอ้โหดูดิ เดี๋ยวดูข้างหลังที่ดูโอ้โหเลือดเป็น B อ่ะ โดนลดเลือดเหลืออยู่ประมาณ 700M แต่ตอนนี้ผมอยากจะเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับทุกคนคือถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ได้เนี่ยเราจะย้อนกลับไปไกลมากนี่ครับย้อนกลับมานี่เลยโคตรไกลไททันก็วิ่งไม่ไวตอนนี้ไอ้ที่มันไวคือตัวนี้เลยเอาน่าจะตายแล้วเดี๋ยวก็ตายครับชนคูลเลอร์เนี่ยเดี๋ยวก็ตายเห็นปะโอ้โห100 wave เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เหลือจะเชื่อครับตอนนี้ผมทายเกินแล้วจะบอกว่าตัวเองทายถูกมันไม่ใช่นะครับเพราะมันยังไม่จบนะครับผมว่าน่าจะมี102ว่ะ นะผมว่านะเดี๋ยวรอดูครับมาลุ้นกันครับว่าเราจะ102ได้หรือเปล่าแต่ผมว่านะไม่น่าจะฆ่าลิงตัวนี้ได้ อยู่ที่ลิงตัวนี้แล้วแหละว่ามันจะวิ่งไวขนาดไหนนั่นเองนะครับทุกคน โหแล้ว skill ม็อบก็รีแบบโคตรช้า โคตรเอื่อยเฉอย เอื่อยเฉอยจัดๆเลยครับพี่ เฮ้ยฆ่าลิงตัวนี้ได้หรอ ถามจริง 76M แต่ว่าไททันก็โอ้โห 400M เรียบร้อยครับผม101ครับผม ตอนนี้ที่ wave 101นะครับผมจะสามารถไป102ได้หรือเปล่า skip ดิเฮ้ย skip ขอร้อง เรียบร้อยครับผม101โอ้โหแต่ว่า โคตรตึงทีมนี้สามารถมา100 wave ได้ได้บอกเลยว่าโคตรตึงของจริงครับทุกคนโอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีม7ดาว V2 นะครับก็โคตรโหดเลยไปได้ทั้งหมด101 wave นะโคตรโหดโคตรตึงน่าจะเป็นทีมอันดับ2นะที่มาได้ไกลขนาดนี้ผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ มาได้100 wave โอ้โหโคตรตึงขอคนละ1ไลค์ให้กับทีมนี้หน่อยละกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันโหดมากๆเลยนะครับผมใครมีทีมไหนที่คิดว่าจะมาล้มทีมนี้ได้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับอยากจะไปลองวัดดูว่ามันจะมีใครที่มันโหดเท่าทีมนี้หรือเปล่านะสำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมถล่มไลค์กันด้วยอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกัน